สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พอดีมีท่านหนึ่งนะครับ สอบถามมาว่าแบตเตอรี่ของเครื่องมือไร้สาย OSUKA ไม่ว่าจะเป็นบล็อกแบตเตอรี่หรือเครื่องเจียร์ไร้สาย สามารถที่จะเอามาใช้งานร่วมกันกับสว่าน DURABIL ตัวนี้ได้ไหมนะครับ ผมเพิ่งทำรีวิวไปเมื่อวานนี้ ถ้าหากว่าท่านไหนยังไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็อยากจะเข้าไปดูสามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะ ผมเห็นว่าเออมันมีความน่าสนใจดี ก็เลยจะมาลองให้ดูนะครับว่ามันสามารถใช้งานร่วมกันได้ไหม เพราะว่าแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยมันเท่ากันนะครับ ก็คือ ยี่สิบ โวลต์นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้เนาะ อ่ะใส่ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ อ่ะโอเค ในเบื้องต้นเนี่ยถือว่าใส่ด้วยกันได้นะครับ พอดีเป๊ะเลยนะ นี่ครับ มาลองแบตก้อนสีเหลืองกันบ้างนะ ว่าใส่ได้ไหม อ่ะใส่ได้เหมือนกันนะครับผม เป๊ะเหมือนกัน อ่ะทีนี้มาดูกันว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ สามารถใช้งานร่วมกันได้เลย อ่ะมาดูตัวสีเขียวบ้าง ถ้าอย่างนี้นี่บอกได้เลยนะครับว่าเยี่ยมมาก เพราะว่าไอ้ความจุของแบต OSUKA พวกเนี้ยความจุมันจะเยอะมากกว่านะครับ นี่ดูขนาดของ แบตเตอรี่นะครับ มันจะมีความหนากว่ากันเยอะพอสมควร พูดง่ายๆก็คือมันจะมีเซลล์แบตเตอรี่อยู่สองแถวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่แถวเดียว ดังนั้นแล้วสามารถใช้แบตร่วมกันได้นะครับ นี่ แจ๋วมาก อ่ะในทางกลับกันนะ ถ้าหากว่าไอ้ตัวนี้เราจะมาใช้กับพวกเครื่องมือของ OSUKA จะทำได้ไหม ลองดูนะครับ ในเบื้องต้นการใส่เข้าไปถือว่าใส่ได้นะครับ แต่จะใช้ได้หรือเปล่าลองดู ใช้ได้เช่นกันครับผม เดี๋ยวมาลองตัวนี้กันบ้างเนาะ สรุปแล้วนะครับ สามารถใช้งานร่วมกันได้หมดเลยนะครับ ถ้าแบบนี้นี่ต้องบอกว่าแจ่มเลยนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ พอดีมีท่านหนึ่งสอบถามมา ผมเห็นว่าเออมันน่าสนใจดี ท่านที่มีเครื่องมือของ OSUKA ไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ถ้าหากว่าซื้อตัวนี้ไปเพิ่มสามารถแชร์แบตร่วมกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ